สวัสดีประเทศไทย วัคซีน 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 ในเช้าวันนี้ขณะที่เรากำลังอัดวิดีโอ อยากจะเริ่มต้นด้วยการขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ได้แชร์ จุดพลังใจได้ทำหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ในการแชร์ในการมีส่วนร่วมถึง หกพัน กว่าคน มีการแชร์ไปมากมายทีเดียว ผมอยากจะขอบคุณ จากใจทีมงานของเราทุกคนอยากจะขอบคุณทั้งหลายที่ได้แชร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้เรามาช่วยกันแชร์นำสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตมาถึงทุกๆคนอยู่ในโลกแห่งความสับสน อยู่ในโลกแห่งความวุ่นวาย อยู่ในโลกแห่งความว้าเหว่และอยู่ในโลกของโรคระบาด ซึ่งชื่อว่าโควิด สิบเก้า หัวข้อในวันนี้คือคำว่าวัคซีนชีวิต เราจะเห็นว่าตอนนี้อิสราเอลได้ประกาศแล้วว่าเขา เวลาคนของอิสราเอลออกไปกลางแจ้งนั้นไม่ต้องใส่ผ้าปิดหน้าอีกแล้วนะครับ สำหรับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์สองประเทศนี้มี bubble เข้าหากันนะครับ และมีหลายๆคนหลายๆประเทศที่ทำการฉีดวัคซีนนะครับทำให้ เชื้อต่างๆนั้นลดลงตรงกันข้ามกับประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ในขณะที่เราอัดวิดีโอนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกๆคน มันใกล้ตัวมันมีปัญหามากขึ้น มีเตียงไม่พอ มีคนติดเชื้อ มีดาราติดเชื้อ มีความวุ่นวายมากทีเดียว ทำให้เราคิดว่ายังไงครับถ้าเรามีเพียงวัคซีนสองเข็มไม่ว่าจะยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดก็ตาม เราจะหายจากโรคที่กำลังระบาดทั้งโลก ผมอยากให้ท่านคิด ถ้าหายมาแล้วยังไงต่อครับ ถ้าหายมาแล้วท่านจะไม่ตายหรือ ถ้าหายมาแล้วชีวิตของท่าน เวลาฉีดวัคซีนไปโดนรถชนจะตายไหม ยังมีปัญหาอีกหลายๆอย่างที่ไม่ได้ตอบ ดังนั้นเองผมจึงนำคำพูดนำความคิดที่ใช้ในเช้าวันนี้ ในบ่ายวันนี้ ในเย็นวันนี้ ผมพูดอย่างนี้ทำไมครับ เพราะว่าเราใช้ในตลอดเวลาคือวัคซีนของชีวิต อะไรที่จะช่วยคุ้มกันชีวิตของท่านจนถึงวันสุดท้าย อะไรที่จะช่วยคุ้มกันชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของท่าน ซึ่งสิ่งของ ซึ่งปัญหา ซึ่งต่างๆที่ท่านรุมเร้ามันนี้ อะไรจะช่วยป้องกัน ถ้าวัคซีนสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ในอัตราที่สูงถึง เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราลองคิดพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่ามนุษย์จะได้ของสิ้นทั้งโลก และต้องเสียชีวิตชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเขาไปนั้นจะมีประโยชน์อะไร นั้นลองคิดดูนะครับถ้าเราต้องตายในขณะที่เราทำบาป วัคซีนตัวไหนจะช่วยได้ ไม่มีครับ แต่มีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้พูดในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกบอกว่า เราเป็นทางนั้น เราเป็นความจริงและเราเป็นชีวิตพระองค์พูดชัดเจนว่าพระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวเป็นความจริงไม่มุสาไม่โกหกและเป็นชีวิตใครจะกล้าขนาดนั้นที่จะเอ่ยปากเพื่อที่จะรับรองบอกว่าไม่มีผู้ใดมาถึงพระเจ้าได้นอกจากมาทางเรา พระองค์บอกพระองค์เป็นวัคซีนพระองค์พูดและสาวกของพระองค์ชื่อเปโตรพูดในหนังสือ กิจการบทที่สี่ข้อสิบสองบอกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มี ความรอดนี่หมายถึงอะไรครับไม่ใช่รอดเฉพาะโควิด สิบเก้า แต่รอดจากชีวิตทั้งหลายชีวิตแห่งความบาปชีวิตแห่งความมีปัญหาชีวิตที่หาทางออกไม่เจอถ้าเราจะแสวงหาสิ่งของสิ้นทั้งโลกและต้องเสียชีวิตอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกจะได้ประโยชน์อะไร มีคน พูดกันว่าเราพยายามแสวงหาทุกสิ่งเพื่อจะเอาเงินมารักษาสุขภาพร่างกาย เพราะว่าทำไมครับเมื่อเราพยายามแสวงหาแสวงหาแสวงหากายเราไม่ได้พักพอไม่ได้พักก็มีโรคร้ายรุมเร้าเข้ามาเมื่อมีโรคร้ายรุมเร้าเข้ามาไอ้สิ่งที่เราแสวงหาเราก็เอาไปขายกลายเป็นเงินแล้วก็มาพยายามที่จะซื้อชีวิตไว้แต่ในที่สุดความตายก็มาเคาะประตู ดังนั้นเองผมอยากจะชักชวนท่านทั้งหลาย อยากจะชักชวนท่านนะครับเข้ามาศึกษา เข้ามาเขียนในคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเราใน YouTube เข้ามาโทรศัพท์หาเรามาถึงที่โบสถ์ของเรา ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สาม สาม โทรศัพท์ของผม ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ห้า สี่ หก หก ห้า ใน YouTube ของผม Glomer Channel ใน YouTube ของจุดประสงค์แห่งชีวิต ช่องทางหนึ่งช่องทางใด ให้เรามาหาวัคซีนชนิดพิเศษวัคซีนที่ฉีดครั้งเดียวจะรักษาชีวิตของคุณจนกระทั่งคุณพบปะกับพระเจ้าเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวเป็นวัคซีนที่ชื่อว่าพระเยซู ให้เรามาดื่มให้เรามากินให้เรามาแสวงหาชีวิตที่ หลายๆชีวิตเข้าไม่ถึงเข้าใจไม่ได้คือชีวิตแห่งความรักชีวิตแห่งจิตวิญญาณชีวิตแห่งการเฉลิมฉลองความสุขทุกทุกวันในพระเยซูคริสต์เจ้า ตอนนี้เรากำลังติด ตอนนี้เรากำลังมีปัญหา มันเป็นเรื่องดีครับมันเหมือนกับพายุใหญ่ ที่บางทีเราคิดว่ามีพายุใหญ่มีโรคร้ายมีปัญหาเข้ามาแต่มันทำให้เราคิดว่าชีวิตของเรา มันอยู่อะไรมันแสวงหาอะไรมันมุ่งหวังไปทางไหนดังนั้นพายุพัดเข้ามาบางทีพายุใหญ่จริงๆนะเมื่อเสร็จพายุแล้วมันจะเคลียร์ทางทำให้ทางของเราชัดเจนทำให้ทางเราเห็นว่าอุปสรรคต่างๆนั้นชีวิตนั้นมันมีค่าอย่างไร ฝากความรักความปรารถนาดี ฝากความจริงใจ ฝากทุกอย่างไว้ในสิ่งที่เราศึกษาด้วยกัน พระเยซูคริสต์เจ้าบอกชัดเจน ทำไมพระองค์กล้าอย่างนั้น ทำไมพระองค์มีคำตอบอะไร ให้คริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศ ให้เราได้พาคุณไปถึงจุด เป้าหมายที่สวยงาม ที่เป็นชีวิตแท้ ที่เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต จากผมวิรกิจโชตินุกูลและคริสตจักรของพระคริสต์สมประสงค์สี่และคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศ เพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ขอให้ความรักของพระเจ้านำมาซึ่งการแสวงหาพระเจ้าจริงๆจังๆในช่วงโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ